Hi Bakery สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำขนมไทยนะคะ ก็จะเป็นเมนูขนมใส่ไส้อัญชันกะทิสดค่ะ สูตรอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะ สามารถกดดูได้เลยนะ ก่อนจดสูตรก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขนมใส่ไส้ที่ทำในวันนี้ก็เป็นขนมใส่ไส้ประยุกต์นะคะ เพื่อที่จะให้เราสะดวกในการทำมากขึ้นนะ วิธีการทำก็คือเราจะไม่ห่อใบตองค่ะ แล้วก็จะทานกับกะทิสดแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมน้ำอัญชันนะคะ ใช้ดอกอัญชันต้มกับน้ำนะ ใส่ใบเตยลงไปด้วยเพื่อให้น้ำอัญชันของเรามีกลิ่นหอมค่ะ อันนี้จะไม่เห็นดอกอัญชันนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำอัญชันที่ไฮเคยต้มเอาไว้แล้วนะ แค่เอามาเพิ่มโดยการใส่ใบเตยเข้าไปค่ะ ต้มเสร็จแล้วเราก็กรองแล้วพักไว้ให้เย็นนะคะ ต่อมาก็มาทำส่วนของไส้ขนมนะคะ ตั้งน้ำกับเกลือนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ น้ำตาลมะพร้าวที่ใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้นะคะ ไม่ผสมน้ำตาลทรายนะ การเลือกใช้น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีมาทำขนมก็จะทำให้ขนมของเราหอมแล้วก็อร่อยมากขึ้นนะคะ เราจะต้มไปจนกระทั่งน้ำตาลละลายจนหมดเลยนะ เมื่อน้ำตาลละลายหมดดีแล้วเราก็ใส่มะพร้าวขูดลงไปค่ะ เราจะผัดมะพร้าวกับน้ำตาลจนกระทั่งมะพร้าวเขาดูดน้ำตาลจนกระทั่งมีสีเข้มแล้วก็แห้งนะคะ น้ำตาลในกระทะจะต้องงวดแล้วก็ไม่เหลือเป็นน้ำเลยนะ เมื่อได้แห้งแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักรอไว้ให้จนกระทั่งเขาเย็นค่ะ แล้วเราก็จะมาปั้นไส้กัน เมื่อมะพร้าวที่เราผัดเอาไว้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาปั้นเป็นลูกกลมๆแล้วก็วางเรียงไว้นะ ขนาดของขนมนะคะ ก็ไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องเล็กนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปห่อด้วยแป้งอีกนะ ถ้าเราปั้นไส้ใหญ่มากลูกขนมก็จะใหญ่เกินไปดูไม่น่าทานค่ะ ตอนที่เราปั้นเราก็จับตัวมะพร้าวให้เขาจับตัวกันแน่นๆนิดนึงนะคะ วันนี้ที่ปั้นไฮปั้นได้ทั้งหมด สามสิบห้า ลูกนะ การปั้นเล็กใหญ่ไม่เท่ากันก็จะทำให้ปริมาณที่ได้ไม่เท่ากันนะคะ ทำไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำส่วนของแป้งกันค่ะ ใช้น้ำดอกอัญชันนะคะ ผสมกับกะทิ น้ำที่เราจะนำไปนวดแป้งวันนี้จะใช้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ ถ้าใครใส่น้ำอัญชันเยอะเพราะอยากได้สีเข้มก็ลดปริมาณน้ำกะทิลงนะ จากนั้นเราก็ใส่แป้งในกระมังใบใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำอัญชันลงไปค่ะ คลุกจนกระทั่งแป้งกับน้ำเนี่ยเขาเข้ากัน ที่ให้ใช้ใบใหญ่นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้นวดได้สะดวกมากขึ้นนะคะพอคนจนเขาเข้ากันประมาณนึงแล้วนะ ก็ใส่ส่วนที่เหลือลงไปเลยค่ะ เราจะคนจนกระทั่งเขาเริ่มจับตัวกันเป็นก้อน แล้วเราก็จะมานวดด้วยมือนะคะ ปริมาณของน้ำที่เรานำมาใช้นวดกับแป้งอาจจะไม่ตายตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่นวดแป้งแล้วรู้สึกว่ามันแห้งเกินไป มันไม่ยอมจับตัวกันเป็นก้อนสักทีบีบแล้วแป้งยังแตกอยู่ ก็ค่อยๆเติมน้ำลงไปประมาณสักหนึ่งช้อนแล้วก็นวดค่ะ ถ้าเกิดว่ายังแห้งอีกก็เติมอีกนะ อย่าเติมไปทีละเยอะๆนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้แป้งของเรานะแฉะเกินไปค่ะ แป้งที่นวดได้ที่แล้วนะคะ ลองมาปั้นให้เป็นกลมๆแล้วก็จับแผ่ให้เป็นแบนๆแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าแป้งของใครไม่สามารถจับเป็นแบนแบบนี้ได้ ทำแล้วแตกก็แสดงว่าแป้งแห้งเกินไปก็ให้เติมน้ำค่ะ เมื่อเราทำได้แป้งเป็นแผ่นแบบนี้ดีแล้วนะคะ เราก็วางไส้ลงไปตรงกลาง แล้วก็ค่อยๆจับมุมขึ้นมาให้ชนกันแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วอะค่ะ มีแป้งส่วนเกินที่เหลือเห็นไหมคะ เราก็ดึงแป้งตรงส่วนเกินนี้ออกไปได้เลย แล้วเราก็ปั้นให้เป็นกลมๆค่ะ คอยสังเกตลูกขนมของเราให้ดีนะคะ จะต้องไม่ให้เห็นไส้โผล่ออกมานะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็วางพักไว้แล้วก็ทำชิ้นต่อไปเลยค่ะ ถ้าใครที่นวดแล้วนะคะ แป้งแฉะติดมือไม่สามารถนำมาปั้นได้ ก็ใส่แป้งลงไปเพิ่มนะคะ เวลาใส่เราก็จะค่อยๆใส่เพิ่มลงไปทีละน้อย แล้วก็ลองนวดดูก่อนค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ใส่จนมากเกินไปนะ เมื่อเราปั้นเสร็จแล้วนะคะ เราไม่อยากให้ขนมของเราตากลมนะ เราก็หาผ้าขาวบางเอามาคลุมไว้ค่ะ วันนี้ที่ไฮห่อแป้งค่อนข้างบางนะคะ ก็จะมีแป้งเหลือปริมาณนึงเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่เหลือไม่ต้องทิ้งนะคะ เดี๋ยวแป้งตัวที่เหลือนี้เราจะเอาไปทำบัวลอยได้ค่ะ ก็เก็บใส่กล่องปิดให้มิดชิด แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ได้เลย ตอนนี้ก็ห่อมาจนครบทุกลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เอานำมาเรียงใส่ซึ้งนะ เรียงลงไปให้ห่างๆกันนิดนึงนะคะ เขาจะต้องมีรูเหลือเพื่อที่จะให้ไอน้ำขึ้นมาจากซึ้งนะ ขนมตัวนี้สามารถนึ่งพร้อมกันได้สองชั้นเลยนะคะ ทำให้เราประหยัดเวลานึ่งนะ นึ่งไปพร้อมกันได้เลย ตอนนี้น้ำก็เดือดเรียบร้อยแล้วค่ะ ยกขนมลงไปวางนะคะ ปรับไฟให้เป็นไฟกลาง แล้วก็ปิดฝาซึ้ง ใช้เวลานึ่งอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาทีนะ นึ่งครบ สิบห้า นาทีขนมก็สุกแล้วค่ะ แป้งก็จะใสๆแบบนี้นะ จากนั้นเราก็พักไว้ให้เย็นแล้วเรามาทำหน้าขนมกันค่ะ เทกะทิใส่หม้อ ใส่แป้ง น้ำตาล แล้วก็เกลือลงไปค่ะ คนจนกระทั่งแป้งละลายดีก่อน แล้วค่อยนำไปตั้งไฟนะคะ ห้ามนำกะทิไปตั้งไฟจนร้อนแล้วใส่แป้งทีหลังนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้แป้งจับตัวกันเป็นก้อนนะ แต่ถ้าใครตั้งกะทิจนร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ จะใส่แป้งทีหลังจะต้องเอาแป้งไปละลายน้ำให้หมดก่อนแล้วค่อยเทลงไปในกะทิค่ะ เคี่ยวกะทิด้วยไฟอ่อนจนกระทั่งกะทิเดือดแล้วก็มีความข้นแบบนี้ จากนั้นเราก็ปิดไฟในเตาได้เลยค่ะ วิธีการจัดจานนะคะ เราก็วางขนมแล้วก็ราดด้วยกะทิลงไปแบบนี้นะ สามารถคั่วงาขาวงาดำแล้วก็โรยเพิ่มลงไปด้วยก็ได้ เพื่อจะทำให้ขนมของเราดูน่าทานมากขึ้นค่ะ ในส่วนของหน้ากะทิที่เรานำมาราดนะคะ ก็อยู่ที่ว่าใครจะชอบนะ อาจจะชอบออกหวานหรือออกเค็มก็สามารถปรับเพิ่มลดปริมาณของเกลือและน้ำตาลได้ตามที่ต้องการเลย วิดีโอหน้าไฮจะมาสอนวิธีการปั้นอุ๋งอุ๋งนะคะ สามารถเอาไปประยุกต์ทำเป็นบัวลอยหรือขนมต้มก็ได้นะดูจบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อๆไปของไฮด้วยนะคะ กดติดตามช่อง Hi Bakery ไว้แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีค่ะ